I can't think nothing better than spending my day with you. My life's sunny and better, girl, when I'm with you. She illuminates so bright like a star.
นกน้อยมาหาเหยื่อกินครับ บ้านเรามันธรรมชาติ บินเข้ามาใกล้ตัวแค่คืบ แค่ศอกฮะไม่ใช่คืบ ไม่กลัวเลยครับ มาเล่นน้ำ โอ้ทำไมมันเชื่องจังครับนกตัวนี้ เขาเห็น ผมเอาน้ำใส่บ่อเขาบินลงมากินครับ ห่างผมแค่ประมาณสัก เมตรหนึ่ง ไม่กลัวเลยครับ น่ารักมากเลยครับ หาดูยากนะครับ เพราะบ้านผมมันมีต้นไม้เยอะ อาหารก็อุดมสมบูรณ์ ไม่ยอมหนีเลยครับ ใกล้ๆกันเอง <laughs> ซูมเข้ามานิดนึงก็เจอ เต็มๆ เดี๋ยวจะลากยาวให้ดูนานๆนะครับ ถ้าเขาไม่บินหนีซะก่อน มือจะสั่นแล้ว ไม่บินไปไหนแล้วครับ บินเข้ามาใกล้ครับตอนนี้ เนี่ยวิ่งเข้ามาหาผมนะครับ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆครับ เนี่ยมือผมนะ มือผมเอื้อมจับ นี่มือผมนะครับ เนี่ย เขาเรียกนกอะไรเนาะเนี่ย ทายกันมาได้นะครับ บินมามันอยู่ใกล้ๆเฉยไม่กลัว ของใครหลงมาหรือเปล่าครับนกตัวนี้ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับนี่ลากยาวเลยครับเนี่ย3 นาที จะ4 นาทีแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะบินหนีนะครับ จะได้กี่นาที เข้ามาใกล้ๆอีกแล้วครับ เนี่ยร้องด้วย หาดูได้ยากนะครับ กล้องโทรศัพท์ถ่ายได้ใกล้ๆโดยที่นกไม่บินหนี และนกธรรมชาตินะฮะไม่ใช่นกเลี้ยง มาได้ไง เขาถูกชะตาหรือเปล่าเนาะมาให้โชคไหมเนี่ย โชคโชคโชค อะไรนะหวยอะไรนะ ไปแล้วครับ เริ่มไปแล้วนุ่มไปแล้วไปแล้วไปแล้ว มาอีกแล้วครับ กลับมาอีกแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้บินไปไหนมา เจ้าบินไปแห่งใดนกเจ้าบินไปแห่งใด กลับมาแล้ว มาลงมากินอาหารเร็ว แต่นกน้อย มาจากไหนนี่ฮะ ทำไมไม่กลัวคนเลย เห็นบินมาหลายวันแล้วพอเดินไปบินหนีแต่วันนี้ทำไม บินมาใกล้จัง2 วันที่แล้วเดินไป แป๊บวิ่งใกล้ไม่ได้เลยครับบินหนีครับ เมื่อกี้บินหนีวันนี้กลับมาอีกแล้วครับ มาเกาะ ตรงริมตะข่าย อยากให้เห็น เราจะไม่จับเลี้ยงเข้ากรงครับแต่เราจะปล่อยอย่างนี้ให้เขามากินอาหารทุกวัน ปล่อยเขาอยู่แบบธรรมชาติ นกเขาก็เยอะครับบางทีก็วิ่งมาติดตะข่ายมั่ง เข้าไปในเล้าไก่แล้วก็จับมา เล่นแล้วก็ปล่อย แต่ตัวนี้เชื่องจัง งงเลยครับ ไม่เคยเห็นเลยครับ นก 2-3 วันที่แล้วผมเดิน จะถ่ายไม่ได้ถ่ายอย่างนี้นะครับ แต่วันนี้เขาบินไหมผมถ่ายเลยครับ แปลกครับผม นี่ผมอยู่ในบ่อที่จะทำการขุด บ่อทำบ่อปลานะขุดให้ลึกลงกว่านี้ เขาน่าจะมากินไส้เดือนนะครับ นะครับเขาอยู่ตรงนั้นเองครับ ใกล้ๆครับ แปลกนะครับนั่นฮะ เนี่ย มาบินอยู่ตรงนี้ เขามาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆผมเองครับเนี่ย <laughs> แปลกเหมือนกันนะครับ พอดีผมเอาน้ำใส่บ่อครับ เพื่อจะทำการขุดลงไปอีก ยังไม่หนีไปไหนนะครับ ยังอยู่ครับผม เดี๋ยวผมจะหันกลับไปหาเขาใหม่ว่าเขาจะหนีไหมครับ ฮะ มือสั่นครับ นี่ไม่ต้องซูมก็ได้ครับ เห็นชัดมากเลยครับ แต่มือผมจะสั่นนะ <laughs> ปวดแขน ได้ดูอะไรที่นาน เดี๋ยวผมลุกขึ้นยืนดูว่า เขาจะไปไหม จะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ ไม่หนีอีกครับ โอ้โห เริ่มหนี ผมยื่นมือเข้าไปใกล้ๆนะครับ ไม่ได้ซูมนะครับ ผมยื่นมือ ห่างจากกล้องผมประมาณ50 เซนตอนนี้ โอ้โห สวยมากเลยครับ เจ้ามาจากไหนน้อ ทำไมไม่กลัวเรา มาให้โชคไหมอยู่ตรงนี้เด้ออย่าไปไหนนะ เดี๋ยวเราจะเอาอาหารให้ทุกวันนะ ตั้งชื่อว่าอะไรดีฮะ ไม่รู้จักชนิดเจ้าเลยว่าพระเจ้าชื่ออะไรแม่มีเอียงคออีกคุยได้ไหมคุยได้ไหม ฮะ นำโชคตั้งชื่อให้นำโชคนำโชคชอบไหมนำโชคถ้าชอบหันมาหน่อยเดี๋ยวอ้าวไม่ชอบเหรอไปละ ตกใจแล้วนำโชค ไปก็ยังอยู่นะ ยิ่งเดี๋ยวเข้ามาใกล้นำโชคนำโชคจิ๊บจิ๊บจิ๊บ นำโชคมานี่มานี่มานี่นำโชค กินไส้เดือน นำโชคนำโชคโอ้โหเชื่อง ไม่ไปเลยครับผม นำโชคนำโชคมาหาพ่อเลยมาเร็ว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  มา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 เอ้ยมองหน้าอีก จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด เข้ามาใกล้เลยเข้ามาใกล้ เข้ามาเลยพ่อไม่ทำอะไรหรอกมาเร็วมาเร็วมาเร็ว แปลกนะครับ ไม่รู้อ่ะผมว่าเป็นนกธรรมชาติแต่เขาไม่กลัวผมเลยครับ แต่2 วันที่ผมเห็น ผมว่าจะเดินเข้าไปถ่ายเขาบินหนีไม่ให้ถ่ายครับ แต่วันนี้มาแปลกเลย เล่นหน้าเล่นตาซะด้วยจกจก น้ำโชคน้ำโชค น้ำโชคมานี่เร็ว เร็ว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  ลากยาวเลยนะครับตอนนี้ เอา จะไปไหนไปไหนละไปไหนละ เขาบินไปอยู่ข้างบนโน่นนำโชคมาเนี่ย โชค นำโชคมาเลยนำโชค กีบ เห็นไหมครับนำโชค ไปไหมละ มาที่บ่อกบนี่ไงนี่ไงโชคนำโชค นำโชค ไปไหนลูกไปไหน อยู่กับพ่อไหม มากินทุกวันเด้อมากินทุกวัน เก่งมากเลยไม่กลัว ไปนู่นแล้วโอ้ยบินไปแล้ว <laughs> ตกใจ ไปไหนแล้วนู่นไปแล้ว อย่าลืมกลับมาใหม่เด้อนำโชค